อย่างนี้นะ ไปเท้าชี้ลงพื้น ทำนี้เลย บล็อกถ้าบล็อกหน้าถ้าไม่ทัน บอสได้ ถ้าคุณจะเตะท้าย cross หน้า cross หน้า cross
เสี่ยโจครับเสี่ยโจ
ทำไงช่าง บล็อกแย่งกันได้
เสี่ยโจครับ
เอ็กเตะขวาขึ้นมาเบาๆเตะมา
เสี่ยโจ
เตะซ้ายขวามาว่า
อีกแน่นอนพวกมหา104นี่
เป็นบอ104
บัลกับบักทองดีคนตกปลาสิทธิ์แกไม่รอดแน่
แข่งน้ำ
ขึ้นบนเวทีเลยครับขึ้นบนเวทีเลย
ได้ขับรถเองแล้วผมนะครับคนขับรถผมนะครับท่านผู้มีเกียรติ โอเคโอเคเอาไปลูกไปพักผ่อนนะลูกนะไปอาบน้ำเอาน้ำราด
ใครครับ เอ๊ะจะต่อยกันเลยเหรอ พวกเรา
จัดกันอยู่ที่เพชรมังกรจังหวัดอุดรธานีนะครับ นี่ครับก็คู่นี้ต่อยกัน3ยกนะครับ
จริงจังใช่ไหม
จริงจังครับคู่นี้จริงจังครับ คู่นี้รู้เรื่องเลยครับระหว่างทิดแอมสออาราแต่อยู่ฝ่ายน้ำเงินนะครับบักคนซั่วนะครับพบกับเอ็กนะครับจอห์นนี่มิวสิกนะครับอยู่ฝ่ายแดงนะครับ
เขามาเซ
เขามาเซขอเสียงหน่อยเลย
เขามาเซเขามาเซ
คู่นี้ผมบอกเลยว่ามันแน่นอนนะครับใครมีกล้อง รองคู่เอก
อันนี้รองผู้เอกนะ
สอง
ถามว่าใช้ศอกไหมไม่เอาศอกนะ
ไม่เอาศอกครับไม่เอาศอกไม่เอาศอกครับเพราะว่าน้องต้องรับงานร้องเพลงกันอยู่นะครับ
มวยสากลเว้ยเอาเว้ย
มวยไทยยกเว้นศอกนะ
เอาสากลหรืออะไรครับ มวยไทย
มวยไทยมวยไทย
ฮะ ใส่เป็นมวยไทยหรืออะไรครับ
แล้วทีนี้เคลียร์เรื่องสนับแข้งหน่อย
เอาแข้ง
สนับแข้งแต่ตอนนี้คือ
สนับแข้งสนับแข้ง
ทีมงานครับขอสนับแข้งหน่อยครับ
ขอสนับแข้งสีน้ำเงินให้พี่แอมหน่อยเร็วๆทีมงาน
วิวของนะครับทางเพจมังกรนะครับจะถึง 10,000 วิวแล้ว ได้10,000 ท่านนะครับคนดู
ออกอาวุธได้ทุกอย่างนะครับ
ดูให้ได้เลยเอาไว้
ยกเว้นสับศอก
จากว่าเนี่ยเขามาซีเนี่ยเขามาซีเนี่ย
จ้า
แข้งห้ามออก
คือตอนนี้บอกตรงเขามาแจ้งแล้วคือทำได้ทุกอย่าง
อ้าวแล้วบอกทุกอย่างเลย
ศอกก็เซ็นเซอร์แล้วก็คือสามารถทำได้ มา
กติกามวยไทยยกเว้นศอก
ออกได้หมดออกได้หมด
ครับผม ได้หมดเลยได้เลยห้ามศอกห้ามศอกไม่
ออกได้หมดแต่ว่า
ห้ามต่อยห้ามต่อยกัน ครับ
พี่ครับขอถ่ายรูปหน่อยเร็วหันหน้ามาทางนี้หน่อยแฟนคลับ
มาเบิ่งกันครับ ตอนนี้
โอเคขอบคุณครับ
ต่อยมวย
ทำไมถึงอยากชกครับเอ็ก
สร้างมิตรภาพครับระหว่างค่ายสองค่าย ผมก็ถอดตรงนั้นเขาพันอย่าง
มึงอย่าใส่ฟันยางถอดมึงจะถอดก่อนแน่ ถอดฟันยางก่อนก็ได้กูฟังมูเรื่อง กูว่ามันก็พยากรณ์วันพระ
สร้างมิตรภาพระหว่างสองค่ายเพลงครับผม
มิตรภาพมิตรภาพ วันนี้ มา
อ๋อเด็กเองนี่คนอุดรบ้านเรา
ไม่รู้ใครมาจากไหนมันจะอยู่ใกล้จังหวัดวันนี้
วันนี้ นายห้างมาให้กำลังใจมาให้น้ำเองเลยครับจอนนี่ นี่นะฮะเสร็จจากภารกิจของราชการแล้วโอ้โหวันนี้ นะครับมาถอดมงคลให้กับมือเลยนะครับศิษย์เอก
ส่วนสูงพอได้เว้ยดูการประกบแล้วก็โอเค เอาลองมึงลองนี่ มา ชมดู
เอาละครับตอนนี้คู่รองคู่เอกครับ ระหว่างสองหนุ่มแล้วยกที่หนึ่งครับ เอาแล้ว
อันนี้คือสามยกนะ
โอ้โห ทิศแอม ทิศแอม
อันนี้คือต่อยกันจริงจังนะไม่ได้เล่น
เอาละครับ
มา ดูสิ่งที่เราทำ
โอ้ยลูกนี้โอ้ย
ได้
เอ็กจอนนี่นี่ได้ยาวครับได้ลูกยาวแต่ทิศแอมนี่ได้เข้าลูกไว ยังอยู่ครับ ยังอยู่ ยังอยู่
อย่าติดเชือกเข้ามา ตีกัน
ใส่ขวาครับเอ็กไม่โดนจดจดจ้องจ้องจดจดจ้องจ้องครับ ระบบหายใจนี่สำคัญ ขวาที่แอมได้คืน ขวาที่แอมได้คืน ทิศแอมไม่ยอมครับ
อันนี้เพียงแค่ยกสองเองนะยกหนึ่งยกสามยกหนึ่งใช่ไหม
ยกหนึ่งครับ ดูครับลีลา100ยกให้ทิศแอมครับดูฮะ
มาเลยมาต่อยมวยของแผ่นดินไหวครับ
เขาไม่เอาแล้วเขาไม่เอาแล้ว ขยับขยับเอา อย่าไปอย่าไป